เอากราบทักทายสวัสดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะ สวัสดียามมื้อเช้าทุกคนเลยแต่ คลิปกะ อาจขาดหลายมื้อนะไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อเติบทุกคนเลยช่วงนี้กะ มีว่างนะ มันได้มีเวลาเฮ็ดคลิปเพื่อ FC เบิ่ง ก้นมันนะทุกคนเลยก้นมันได้2-3มื้อเลย หลังจากลงมาแต่ป่าแล้วก็กะพันเกตแล้วก็ลงมามื้อเช้าก็มาก้นมัน มันกับทรปัดนะ มีแต่ลกไว้ชื่อแล้วก็ไปน้ำอีมันเฮาลกอยู่บอน ให้ปีกายละให้ที่อันก้นปีกายได้700,000นั่น ได้3,000 บาทก้นปีกาย <laughs> คนมีหมดโหมันน้อยโหมันมีง่ายทุกคนช้ำปูมือช้ำน้ำพาแต่ก็เลยเช่าก้น ไปนี่ก็โอ้ถือว่าโอเคอยู่โหมันนะ ซ้ำโห เนี่ย <laughs> เอาพิดว่าพลาดแล้ว อายกล้องนะไม่ได้ พอซี่แต่หึงซ้ำแขนเนี่ยทุกคนเลย มันกะ อันนี้ มา รีวิวทางรถทุกคนเลย หากเฮ็ดแล้วไม้ที่เลยมานั่นแหละ แต่ก็เลยมากะมีแต่ได้ชาวมานี่แหละ ชาวมันกับ อันนี้มันมกอันนี้น่ะ ซื้อไม้อันนี้ซื้อนำเขาเจ้าคู่ละ1,000 บาท ไม้ชุมหม้อ ข้อนี้กะ ข้อนี้ 2,000 ข้อนี้ 2,000 บาท พอดีทั้งเฮ็ดทางเฮ็ดพอแล้วร่วมหมดอยู่ประมาณ20,000 บาททุกคนทั้งเป็นแปลงจักรแปลงโค้ง กับเอ็ดถังรถนี้หมดอยู่20,000 บาท หมดหลายเติบ นี่ขาสางทะเลเฮออยู่พอเป็นผู้เฮ็ดนะ พอเท่าทุกคนเลยมันพออันแม่ผู้พาเพิ่น พออันแม่ผู้พาเพิ่นจะเถาะ อยู่บ้านจำหาดพุ่นแหละ มื้อนี้ก็มาน้ำมันคือเก่ามาหายไปแล้วอากาศก็มันมีหนาวเลยทุกคน ทางมังกรเช้าหนาวแล้ว หนาวได้ประมาณ4-5 มื้อ มากัน3-4ไม่รู้อีแหละกับหลานผู้หนึงน้องกูพาเพิ่นน่ะ เข้าโรงเรียน ฮะ กินเพื่อนนี่ อ๋อ
กินจ้ำปู
โอ้ยอู้ยชโลแล้วล่ะ โลหงเองคักหน่อยนะ หมอ ฮะหมอกงต้นใช้พอไอ้บอยนะ หมอ เจ้า กงต้นใช้พอไอ้บอยไม่นะ ฮะ อืม นั่น <laughs> สวัสดีด้วยสวัสดีล่ะ สวัสดีเด้อ FC เอ้ยนะ ขอมากงต้นใช้พอค่อยได้มาไหม
ว่าเด้อ
เดี๋ยวกินข้าวจักจอนขับลงไปนำทุกคนเลยมันแดดนะมากฮอด8 โมง 9 โมงฮอดไทยก็ถือว่าไกลพอสมควร5-6 ลักบุละเฮาขับถ่ายมากก็เลยมาช้า เรารถจักรมานี่ประมาณ10 นาที 15 นาทีก็น่าจะฮอด นั่นล่ะเนาะ <laughs> แน่นะ หมูให้ว่าเอ้ย หมูท้องพุ่งน้อยเอ้ยกินข้าวลูก ฮะ กินข้าว ฮะกินข้าวน้ำพอได้น้องกันมันได้ บอกก้นมันนะ
ตัวนั้น
ฮะ
ตัวน่าทำนะ
เปิดโทรศัพท์
อันต้องเพลงกัน
อย่าฟังเพลงเพลงเรื่องบักอายอย่าฟังนะ ฮะ
อ้าว
ฮะ เพลงบักอายอย่าฟังนะ เพลงเพื่อ ฮะ
พี่แจ๊ค พ่อจำ
อ่ะทุกคนกินข้าวก่อน พอได้ มีแห้งป่นกับปูแดง แซ่บมั้ย
ดูเพลงนั่น
อย่าฟังเพลง กินข้าวอิ่มก่อนยังพัง
อื
<laughs>
กับข้าวไหม้เนาะ ข้าวไหม้ขาว
เปิดเพลงกัน
ของใครเพื่อนนี่
ใครเป็นน่ะ
คือชื่อ
อะปู น่ะ
โอ้ยแซ่บลีไข่กับปูนี่ แซ่บลีนี่ ครับเป็นง่ายเลยยืนไว้ กินข้าวกินน้ำอิ่มบัดนี้ เดี๋ยวจะลงไปน้ำหัวมันก่อน โหที่มันคาดแล้วเวลาเราถอนขึ้นแล้วมันคาดเพื่อนดินทุกคนดินเพราะว่า ดินไม่ได้ไถเด้มันเป็นไห้ ไม่ได้ใช้ยามันเนาะ เอาจักตัดเธอเดียวเท่านั้นก็ไม่มาตัดได้เลย มันแทนนั้นเลยเสียมาปะเถอะพวก มันก็ถือว่าโอเคอยู่ได้โหมันเลย ใช้ได้อยู่ นี่ มันก็ถือว่าใช้ได้อันนี้มันเน่านะ มันปีกายดิ แต่หูมันยาวทุกคนเลย ประมาณอยู่20 เซน บางโหกะบางเงากะโหยาว มันมีแน่นอนนะมันมีสม่ำเสมอเลยกะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ คำบีแข็งก็มี นี่นะเฮาอันนั้นกะ ที่เฮาถอนขึ้นนะสายกามปูทุกคนเลย เล่นงัดกามปูนี่ เดี๋ยวสิงัดลองมันก่อน ตอนนี้มันขึ้นอยู่นี่ ขึ้นเฉยนี่ กกเฉยไปได้ไงนะ กกน้อยนะ แต่โหมันนี่บ่ ถือว่าหลายพอสมควรอยู่ โหมันนะ กล่าวว่าพื้นราคามันกะ ปีนี้ถือว่า ตกต่ำหลายทุกคนเลย มัน เฉพาะบ้านคอยนี่ อยู่บ้านคอยนี่บ่มีคนซื้อเป็นดิบเลย โรงงานมันก็ ลาดมันนะครับซื้อ มันไกลระดับ10ปลายกิโล20ปลายกิโลอยู่ลานมันนะ มีแต่พ่อค้าน้อยเขามาซื้อนะ คนอยู่บ้านนี่แหละ คนอยู่บ้านใหญ่บ้านน้อยก็มี โล2,600 2,700มันแห้ง ก็ประมาณอยู่2 บาทมันแห้งทุกคนเลย2 บาทปลาย บาทหนึ่งกะ600บ่ ประมาณ2 บาทปลายแหละ ราคาแห้งนะ ดิบนี่ถ้าเราซื้อดิบพุ่นมันล่าพุ่นก็เราซื้อ แต่ขายอยู่ อันนั้นพุ่นขายอยู่ล้านพุ่นมันดิบ แต่ก็มีขายแล้วบางค่อยมันดิบนะ มันมีคุ้มทุกคนเลย เพราะว่ามันแห้งได้หลายกว่า ครับเขาเจ้ามีรถแก่เนี่ยเด้ มีแต่รถไทยนี่แหละ เพื่อกับชุดลายเก็บเกี่ยวแล้วมันช่วงนี้นะ เก็บผลผลิตมันแล้ว เจอจะไปป้าบ่แล้วทุกคนเลย แต่กระเลอเครื่องอุปกรณ์หากินเฮา เขาเจ้าเอาไปมาเลย เพราะแต่กับ แกลบนูเขาก็เอา อันเพิ่นก็มูเอาหมด ย่า เฮ้ยเศร้าก็หาเงินหาคำ คนมั่นก็เพราะว่าลงทุนเชื่อหลายเลย หมดประมาณ 3-4 หมื่นแล้วลงทุนเชื่อมั่นนี่นะ ปัดราคาปัดเป็นตามเป้าหมาย สัมปีกายนี่ค่ายแน่โล 5,000 4,000 5,000 โอเคอยู่ใช่ไหมนะนี่ผัด โล 2,600 2,700 นี่ก็มันจะลงอยู่ทุกคนเลย เพราะว่ามีโอกาสมันจะขึ้นนี่บ่ราคามันนี่ เดี๋ยวจะเก็บ โฮมเดียวก็ เก็บโฮมเดียวแล้วก็ มืออื่นบางที่ได้ผ่านนะ มันเป็นดินซ่าใช่ไหมนะ ฮอนยามนี้เห็นว่าแต่ทุกคนเลยบ่หากินหาอยู่หากินกะ มันเริ่มยะเด้บางคนมีพายได้บ่หากินเขา แต่คอยมีพาย มาจิปานกับ ปานอันนั้นอยู่ ที่ได้หน้า ปานสิปานแล้ว ในเงินได้ค้ำหมดแล้วยังปานหมื่น จะฉีจะใหญ่เนี่ย เมื่อน้ำขังอยู่ตลอดปีเลยปล่อยปลาทีลายๆ ได้แล้วบ่หากินนะ โอ้ตัวนี้โหใหญ่ขนาด นั่นเดียวนะ ตัวนี้ช่วงโหบ่ เอาจีกองโหบไว้อันนี้เลยทุกคนเลย ได้ชาบมาเลย เอาเก็บอันนี้กัน นี่แล้วยังมา เอารถเข้ามาแล้วยังพัน เอาแต่โหมันนี่แหละ โหน้อยโหใหญ่ปนเดียวไปทุกคนได้มัน มีสม่ำเสมอ มันก็ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหม โหมันนะ นี่ แต่ละโหก็ได้ โอเคอยู่ มันก้นยะเนี่ยดินบัวไทยเด้ ปูด้วย ถางไห้แล้วก็ปูนั่นนี่นะ กองผู้อีกกองหนึง พอดี ให้สามกองแต่ ทางผู้ทะเลเก็บ ขานี่ไปพวกทะเลเก็บ เอาขึ้นก็ทุกคนเลย เมื่อยเลย ฮ้อนแทบนี้นะ น้ำก็เยอะไปแล้วน้ำลงมา เดี๋ยว ตอนแรกยังว่าได้ไหมอีก เอามันจะได้เก็บผลขึ้นรถบ่มันนี่ ตัว พลาดเจ็บก็ได้รถพลาดขี้หินกันนี่ แถวนี้ก็ ถือว่าหลายๆอยู่มัน ขายก็ได้ประมาณล้านนึงไป มันแถวนี้ มันห่างทุกคนมันเลยก้นปีกายนี่ เอาเท่าแขนเลย อยากในลายนะลดลงไปเองคักเลย มันเก่านี่
เจ้าว่า เขาไทย
เฮ็ดบ่นี่
เขาไทย
พอได้ยินป้าดำก็แล้ว หือ อ๋อ พอได้ยินป้าดำก็แล้ว บ๊ายบายไปเลย เบิ่งเลยนี่ นี่ นี่ <laughs> ดำบ่ ฮะเอาและเอ๊ะขี้ไก่ เอาเห็นมาเก้าลันดินแล้วนะ เอาทุกคนเลย ขึ้นมาแต่ก้นมั่นเบิดแล้วก็ ข้าวกัดกินแจ้กับปูคือเก้า ข้ามสองข้ามมีพอกินนะ เดี๋ยววันนี้จะไปหาชื่อ แกร็บหนูไว้กับดักหนูแหละชื่อเราทักมาเมื่อเช้าได้เห็นกระแตนะกระแตแรงความทางที่ไปซื้อดักแถวชนมันเขาแหละ พอจะไปซื้อคำบัดมันมีเวลานะก็เลยซื้อตอนนี้แหละตอนนี้ก็13 โมงเลย ไปซื้อลองเบิ่ง กลับกะ10 หลากเอาน้ำพันเกตเพิ่นแกร็บหนูก็ได้ เก้าหลากหลางที่10นี่ อัน ใส่เสือมันขาดอันนึงก็เลยไม่ได้เอาซ้ำ เอาแต่เก้าหลาง หาเสื้อเลาะแถวสวนมันนี่นะตั้งแต่สวนมันค่อยจะไป แดดเลยทุกคนเลย โอ้เปหมูมันก็ใหญ่แล้ว ยังไว้เลี้ยงผุยตลอดตัวนี้ เบมาชิดานี่ ໂອ້ ນີ້ແຕ່ລະໂຫໃຫຍ່ ກິນແຕະບໍ່ເງີບຄັກຂະໜາດເລີຍ. ຄັນກົ້ນກໍກົ້ນພະນີ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ມັນນະ ລົກພະນີ້ກ່ອນແຫຼະ ຫາລ້ອມນ້ອຍນີ້ ຝັ່ງນີ້ນະ ຫາເລາະເຊີແຖວສວນມັນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຕາມຄອງໂຄຄອງເພິ່ນ ກະແຕມັກມາຢູ່ຫຼາຍ ມັນຊິມີໜູຄົດຫຼືບໍ່ແປນກໍນີ້ ນີ້ເພາະໜູກິນແຕ່ເກົ່ານີ້ນະ ຕົວໃໝ່ມັນມີ. ເຊີຕາມຄອງໂຫກໍເລີຍເປັນນັ້ນແຫຼະ ມັນຄວັດກໍໄດ້. ໂອ້ ມີຄົນເຊີຢູ່ທຸກຄົນກັບນະ ນີ້ ເຂົາເຈົ້າເຊີຢູ່ນະ ນະຮະ ແຕ່ແລ້ວກໍຢ່າ ເຊີປົນເຂົາເຈົ້ານີ້ ນີ້ ເຊີບົນຄວັດນີ້ເຮົາ ຈັກເລີຍ ກັບເຂົາເຮບໍ່ຈັກເລີຍ. ມາບັກເຂົາເຊີກ່ອນເລີຍ. ໜູໃຊ້ເດີນນະແຕ່ນີ້ ນີ້ກໍລົງຄົນເຊີບໍ່ ອັນນີ້. ເຊີນີ້ເຮົາ ເຊີແຂ່ງດີກັບເຂົາເລີຍນະ. <laughs> ເອົາປົດປົກໄວ້ກ່ອນ. ເຂົາເຊີແຊໄວ້ເດີເບິ່ງ. ນະ ກັບຫຼັງນີ້ກໍ โอ้ก็เชื่อหากก็เชื่อจังเลยเฮานี่ไปฮื้อคนทุกคนได้ <laughs> บ่รอดเชื่อลำเขาได้ เดี๋ยวขอเจ้าสิขโมยเอา กับดักเฮา ล่างแม่ทุกคนเลย ถือนกนะฮะนกก็ถือเด้ เด้ ก็ขอเจ้า ถือนก <laughs> นกก็เลย นกน้อยๆเนาะหัวร้อนมาละ แต่กลับพอเขามาหยาบเลย เอาทุกคนเลยไปหาเชือกกับเชือกกะเชือกได้รางเดียวตื้อหายนี่นะมันต้นกะมืออื่นพุ่นละน่าจะได้ผ่านนะเดี๋ยววันนี้ เมื่อก่อนค้ำแล้ว พุ่น ไม่ได้กินข้าวหมดมื้อนี้ กินแต่ช่วงมะขาม
เจ้าดูหากินเลย
<laughs> นะ
แม่ว่า
ดับเลยบ่
กันยิ้มเปื่อยๆ ไปได้คำเลย
เดี๋ยวมื้อหากินข้าวกินน้ำตะเฮินพุ่นแหละ
เอ้ยมันมาได้นี่แหละ
เอามาเอาเทินหดสานทุกคนไอ้ค้ำมืดพอดี เอามาแต่ข้าวขึ้นเทินนะ
ยางตาย
เข้ากันนึงมาแต่ไห้ทุกคนเลย
นี่คือมึงแย่ไงกูลูกดูด้วย กูคืออะไร
เฮ็ดเพื่อนนี่
เปล่า
เฮ็ดวาว ล่มชื่อมีลงเฮ็ดวาวขึ้นเจอว่า
มา
เอานี่เคยขึ้นเฮิรนน้องนะ
บนะ ไม่ยังไปได้
สิมา นางพูดทางไฟก็ให้อยู่ให้กินก็ทุกคนเลย เอามืดเลย ผู้ผา ผาดิ มาไหม มาไอ้ผ้าพื้น ทางไฟกินนี่ เอาเจ๊ ต้มหอยทุกคนนะเฮ็ดลาบ หอยปักเลย เสื้อตะไคร้ทำทุกคนเลย โอ้ยหอยไม่ได้กินแต่หึงละ หอยปังนี่ โคตรเลยทุกคนเลย น่าจะสุกแล้วมั้งแต่โดดไปได้นี่ เกมมันออกแล้วน่าจะสุกแล้วนะ พ่อเดี๋ยว เอาโหมันออกแต่อันนี้ก่อน หอมจะโทษทุกคนเลย แต่กินดิบได้จะก้อยอ่ะทุกคนเลยหอยนี่แซ่บ เราก็เลยมักดิบนะ แต่ข้อนี่กินบ่ได้ก้อยหอยเจ็บท้อง มันแต่ลาบซุปเอา โหน้อยนี่ทุกคนเลยหอยจ้ะ มีตุ้ย หอยก็มีแต่หน่วยน้อยมันมีหน่วยใหญ่ ได้หน่วยเดียวนี่ทุกคนเลย ประมาณซ้ำนี้ ล้างขี้ดินออกก่อน ขี้ดินทั้งหมด เอาถ้วยมาผู้พา ไม่ล้างเลยล้างยังมีนี่ ถ้ามันจะเป็นกอมีแต่พักทั้งหมดเลย กินข้าวแรกมาได้ไผว่าน้อยเอ้ยกินข้าวน้ำพอ อ้าวเรามานำนะ
เนี่ย
ลาบหอย ลาบซุกนะ ใช่ป่ะ แต่ก็มีแต่กินเท่าอันเดียวนี่ เมนูเดียว อิ่มหรือเปล่า
ยัง
เดี๋ยวอิ่มนะ
โอ้
เอาทุกคนเอ้ยจังไดก็กินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้เอาฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอดีไหม เลยกินข้าวกินน้ำต่ออีกก่อน